ขอสวัสดีท่านผู้ชมด้วยกันนะฮะ วันนี้ผมจะมาดูเกมที่เขาเรียกว่าขับรถ ยากที่สุดในโลกครับเป็นเกม DiRT Rally 2.0 เท่านั้น เกิดมาไม่เคยเห็นโคตรโคตรโคตรขับยากเลยท่านผู้ชม มันยากจริงๆนะฮะ <laughs> ถามนักแข่งที่เคยขับในเกมนี้ดูจะรู้นะว่า มันยากมากฮะ เนี่ยเกมนี้นะฮะ โอเค โอ้โหเป็นอะไรที่ ถ้าไม่เชื่อนะผมจะใช้จอยนะฮะ จะลองดูว่ามันยากจริงๆนะฮะ เดี๋ยวนะ ผมเคยขับเมื่อวานก่อนหรือเปล่ามันยากมาก เกิดมาไม่เคยเห็นเกมอะไรมันโคตรขับยากขนาดนี้มาก่อน เอาลอง free play ดีกว่าฮะ free play นะทดสอบ custom เลยกันว่า อันนี้ดีกว่า ข้ามดีกว่าเอาสนามที่ว่ามันจะ น่าง่ายฮะ ด่านนี้แหละ ต้องทำอะไรมาก ไปแบบชิวๆเอารถ ถ้ารถที่จะขับง่ายๆต้องรถนี้สั้นๆนะ อย่าเน้นสวย เอาละ เราจะมาดูกันว่ามันจะยากแค่ไหน เดี๋ยวผมใช้จอ Xbox นะฮะ จอ X3 ลองดูว่าจอนี้จะขับได้หรือเปล่า เดี๋ยวรอสักครู่ ไม่เคยเล่นมันขับยากมากเลยนะท่านผู้ชม มันยากมากฮะ รอกันสักครู่หนึ่ง รู้สึกว่าผมจะเปิดเกมดังไปหน่อยนะ เสียงอาจจะดังนิดหนึ่งนะฮะ เอาละ คลิปเลยฮะท่านผู้ชม <laughs> ไม่เป็นการเสียเวลารถนี้เลย เราจะไม่ทำอะไรทั้งสิ้น เช็ค option หน่อย กราฟิก audio เท่านั้นมันจะแรงเกินไปนะ music ก็เต็มร้อยเลย ลดเสียงหน่อย สัก50พอนะฮะ สัก50นะฮะ พูดเลยกัน Display Music ก็50เหมือนกัน จะแรงเกินไม่ได้นะ โอเค apply เลยตอนนี้ โอเค พอแล้วฮะท่านผู้ชม auto เกียร์ auto นั่นแหละ ชีวิตรอดแล้ว เอา กดผิดปะโถเอ้ยนี่ เอาละ ครั้งเดียวพอรู้เรื่อง น่าจะเป็น เลขเป็น RT หรือเปล่าวะ เราดูนะ ขับตรงไหนวะเนี่ย เดี๋ยว my god ขับยังไงวะเนี่ยลืมแล้ว
5, 4, 34 left, opens 50. Keep right of a jump maybe into 6 left, 30.
โอ้ย เดี๋ยว มุมนี้แล้วกัน นี่ก็
Slow 4 left, into unseen 1 right.
ขับยากจริงนะท่านผู้ชม ดีว่าเอารถสั้นโอ้โหเสียง
Opens.
นั่นไงว่าแล้วไง เนี่ยมันขับยากมาก
Keep right over 80.
โอ้ยมันจะเลี้ยวแต่ละทีสะบัดเลยนะท่านผู้ชม
Unseen 4 left, 30, 5 left.
อ้าว นิดเดียวเท่านั้นนั่นไงเห็นไหม
60 over bumps, caution, 1 left, unseen.
แค่เลี้ยวนิดเดียวเท่านั้นรู้เรื่องเลยฮะ ต้องขับเบาๆรถมัน
Into unseen hairpin right narrow.
โอ้ยากเลย กดเลงไม่ได้เลยอ่ะโอ้สะบัด
Into 5 left,
โอ้เกิดมาไม่เคยเห็นเกมขับรถยากขนาดนี้มาก่อนนะฮะ
30, 4 right,
โอ
into 3 left,
้ ตกรอบแรกครับท่านผู้ชม
into 2 right tightens, 30, cut 3 left long tightens, into hairpin left unseen.
โอ้ มันยากจริงๆ ท่านผู้ชม
Keep left over 30, caution don't cut, 4 right.
โอ้ย โอ้โคตรเลยฮะ เกิดมาไม่เคยขับรถยากขนาดนี้มาก่อน
4 left, into unseen 1 right small cut.
โอ้โหเนี่ยถึงเส้นชัยไม่ได้แน่นอนตรงนี้
4 left, keep right over 30, caution unseen hairpin left.
ซื้อมาตอนลดราคานะฮะประมาณ300กว่าบาท
Into unseen hairpin right.
โอ้ ยใจเย็นดิเบื่อแต่มันพูดอะไรดังขนาดนั้นนะลูกพี่ ท้องไม่ปกมันก็ นี่เสียง voice chat แชทของเพื่อนเราหรืออะไรสักอย่าง ยังไม่ได้เล่นออนไลน์สู้เขาได้ไม่ได้แน่นอน นะเดี๋ยวสักครู่นะฮะมันขับยากมากท่านผู้ชม เดี๋ยวนะสปีกก็ลดเสียงลงหน่อย50พอฮะ เสียงรถเครื่องก็ดังลั่นหูจะแตกเลยทีนี้ เป็นเกมที่ขับยากมากนะ ถ้าใครเคยเล่นเนี่ยจะเข้าใจ โคตรโคตรของโคตรการขับยากเลยอะ จะอธิบายยังไงดี ขับยากจริงๆฮะ
Opens. Into 4 right.
เนี่ย
Into unseen open hairpin left. Opens.
ก็จะขับเร็วไม่เคยได้จากเขาเลย ตกรอบแรกอีกแล้วนี่เอา
Into open hairpin right.
เปลี่ยนฉากใหม่แล้วอันนี้เอา
Opens.
ถ้าเราเปลี่ยนฉากเสียงมันจะอยู่ข้างนอก
Into 3 right of a crest.
เดี๋ยว
Into 4 left. Into 1 right tightens.
อันนี้แหละ เอออย่างเงี้ยจะดีกว่ามั้งไม่รู้ โอ้โหแม่งกลับ โคตรพ่อโคตรพ่อโคตรแม่ยากเลย
Keep right over 30. 3 left long, tightens 2. Is that a puncher at the front?
โอ้โหเกิดมาเคยขับรถยากอันนี้มาก่อน
Opens over crest. Into 5 left, into 4 right.
โอ้โห
Into 4 left long bumpy,
โอ้โหเกมขับ
30.
โอ้ my god ใครอยากจะเล่นได้ลูกปีเกมแบบนี้รถจะพังแล้ว นี่คือไม่เหมาะกับมือใหม่เลยอย่างแท้จริงนะฮะ ไม่เหมาะกับมือ ใหม่แน่นอน
Slow 2 right long, tightens into open hairpin left.
นั่นไงเห็นไหม ที่ขับไปเหมือนเต่านะน่าจะไม่ชนนะแต่ขับเร็วก็ นี่เลย อย่างนี้เลย เกิดมาไม่เคยขับยากขนาดนี้มาก่อนวะเนี่ย โอ้ยดอกชีวิตฉัน โอ้โหเป็นอะไรที่ทรมาน โอ้ ไปยังไงวะเนี่ย ไปแม่งแหลกลาแล้ววะ
Slow 2 right long, tightens into open hairpin left.
โอ้โหเลี้ยวแต่ละทีแม่งโคตรยากเลยอ่ะ โอ้โหนี่ภาวนาถึงเส้นชัยได้ก็พอแล้วเนี่ย
Into 4 right over bump.
เลี้ยวยากจังเลยเว้ย เฮ้ย มันเลี้ยวมันได้แล้วยางแตกแล้ว
Into caution, 5 left, 30 over bad bumps, unseen hairpin right.
เลี้ยวไม่ได้แล้ว บอกดียางแตกแล้วตอนนี้ สมจริงมาก ไปไว้ทางตรงอย่างเดียวเลย โอเคเรา หมดแล้วพลังเรา ตาย อันนี้คือการผิดพลาดที่ใหญ่หลวงฮะท่านผู้ชมนั่นไง อะไรวะเนี่ยมีสกอร์ ทำได้เวลาได้ <laughs> ห่วยแตกมาก แล้วเป็นคนไทยวะเนี่ย โอเคเลยกันฮะนี่ก็ ขับได้ โคตรกากเลยท่านผู้ชม ดูจากกล้องฮะ โหขับได้โคตรห่วยแตกเลยฮะ <laughs> มันขับยากจริงฮะบอกเลย โอเคผมต้องลาไปก่อนแล้วกันวันนี้ก็ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากฮะก็ bye bye เลยกันฮะเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าเลยกันวันนี้ก็อยากให้ทุกผู้ชมได้เห็นว่าการขับรถในเกม DiRT Rally 2.0 นั้นมันยากจริงๆครับ หมดกระบาดเลย